อย่างไรก็ตามสำหรับท่านใดค่ะ สมมุติว่าคุณไม่มีซอสนะคะที่คุณเตรียมไว้ คุณสามารถสั่งให้เจ้า NotebookLM ค่ะ ไปตามหาไป Discover Source ให้คุณได้ด้วย เพียงแค่คุณค่ะมาที่ช่องตรงนี้เลยนะคะ Search the web for source ตรงนี้ค่ะคุณสามารถที่จะพิมพ์เข้าไปได้เลยนะคะ ว่าหัวข้อที่คุณกำลังศึกษาอยู่ที่คุณต้องการที่จะเรียนรู้ต่อไปนี้เป็นหัวข้ออะไร แล้วสั่งให้เจ้า NotebookLM ค่ะทำการหาซอสให้กับคุณ ยกตัวอย่างนะคะเช่นตอนนี้ค่ะใน NotebookLM นี้พิมพ์สนใจเรื่อง SDG นะคะซึ่งเป็นเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน พิมพ์ก็จะพิมพ์เข้าไปเลยว่าพิมพ์ไปเลยว่าเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ตรงนี้นะคะคุณสามารถมาเลือก dropdown ได้ว่าคุณต้องการที่จะให้เจ้า NotebookLM ค่ะ ไปหาข้อมูลจากแหล่งใด พิมพ์จะเลือกเป็นเว็บเหมือนเดิมนั่นเอง แล้วตรงนี้นะคุณสามารถที่จะเลือกโมเดลได้ด้วยว่าคุณต้องการใช้เป็น fast research หรือว่าเป็น deep research พิมพ์ขออนุญาตเลือกแบบเดิมนั่นคือ fast research นั่นเอง แล้วกดปุ่มนี้ได้เลย นั่นคือปุ่ม submit ระหว่างนี้ค่ะเจ้า NotebookLM จะทำการหาซอสเพิ่มเติมให้กับคุณนั่นเอง มาแล้วนะคะทุกท่านตอนนี้ค่ะ Fast Research Complete เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ค่ะเจ้า NotebookLM นะคะจะมีการควานหาซอสจากแหล่งต่างๆ มาให้คุณ คุณสามารถที่จะกดปุ่ม View ตรงนี้ดูได้นะคะว่าเจ้าซอสดังกล่าวค่ะ เป็นซอสที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อที่คุณศึกษาอยู่จริงหรือไม่ และซอสใดคุณต้องการที่จะนำไปใช้เป็นแหล่งข้อมูลของคุณ วิธีการนะคะส่วนใหญ่แล้วค่ะ พิมพ์จะทำแบบนี้นั่นคือเข้าไปเช็ค resource ก่อนนะคะว่า resource ตรงนั้นสอดคล้องกับความต้องการของพิมพ์หรือไม่นั่นเอง ให้คุณค่ะกดไปที่ปุ่มนี้เลยนะคะ ปุ่มขวามือตรงนี้ค่ะสำหรับซอสแต่ละซอสอันนี้พิมพ์จะทำเป็นตัวอย่างให้ดูในซอสที่ 1 เมื่อคุณกดเข้าไปค่ะเจ้าระบบนะคะจะนำพาคุณค่ะเข้าไปสู่หน้าจอนะคะแหล่งข้อมูลที่ NotebookLM ไปค้นหามา ซึ่งถ้าหากคุณดูแล้วนะคะมีความสอดคล้องกับเป้าหมายในการสรุปงานของคุณ คุณก็สามารถที่จะใช้ซอสดังกล่าวได้นั่นเอง อันนี้พิมพ์จะกลับไปสู่หน้า NotebookLM นะคะสมมุติว่าพิมพ์เช็คทุกซอสแล้วถูกใจทุกซอสเลย ให้คุณกดปุ่ม Import ได้เลย แล้วเนื้อหาต่างๆ จะทำการอัปโหลดสู่ในส่วนซอสของ NotebookLM นั่นเอง